สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีอ่า คนไทยทางยุโรปแล้วก็สวัสดีอ่าทางเมืองไทยเฮาเนาะค่ะเนาะแล้วก็สวัสดีทางลาว ทางอ่าสหรัฐอเมริกาสุขุสุคนเนาะค่ะหรือว่าทางออสเตรเลียเนาะค่ะ <laughs> ทางทวีปออสเตรเลียนำเนาะค่ะที่เขามาเยี่ยมชมช่องอันเนาะค่ะสวัสดีสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นจังใดกันคะสบายกันดีบ่มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอัน <laughs> มื้อนี้อันอ่า อยู่อยู่นี่เนาะค่ะอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะหิมะหยุดตกไปเกือบเดือนหนึ่งเนาะค่ะ กลับมาตกอีกล่ะทั้งฝนตกทั้งหิมะตก <laughs> หิมะตกแบบว่าเป็นเป็นคล้ายๆลูกเห็บอะเนาะค่ะสีขาวๆอะเนาะค่ะ อ่า นี่แล้ว <laughs> ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเป็นจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ อันเขาขนาดเข้าหน้าสปริงสปริงแล้วเนาะค่ะ อ่าแต่ว่าหิมะก็ยังตกอยู่เนาะค่ะทั้งหนาวทั้งฝนตกเนาะค่ะ <laughs> ดีอยู่แต่วันเสาร์เนาะค่ะอันอันพาอันออกไปย่างกับอันนั้นแฟนเนาะค่ะไอ แต่ว่ามันมันกำลังเวลาขากลับเนาะค่ะมันกำลังเริ่มตกน้อยๆนี่มื้อนี้ไอตอนบ่ายก็ตกหมดมื้อแล้วเนาะค่ะตกคักตกแน่ <laughs> ลูกเห็บอะเนาะค่ะลูกขาวๆน้อยๆอะเนาะหิมะนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นแข็งๆอะเนาะค่ะ แล้ว นี่แหละประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะหน้าสปริงฝนสิตกแบบนี้แหละ <laughs> ฝนตกเนาะค่ะบางเทื่อตกอยู่เป็นเดือนก็มีเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตกคักตกแน่เนาะ คิดฮอดบ้านเฮาเลยเนาะค่ะคิดฮอดแดดแดดอยู่เมืองไทยบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกันก็คุยกันไปเรื่อยเนาะค่ะพอดีอันมีอ่า มีงานสิเฮ็ดในครัวเนาะค่ะ ก็ยังว่าไอ้อิหยังล่ะ <laughs> อันบ่มีเวลาพอเทื่อเนาะค่ะอันว่าอันสิไอ้รื้อของออกมาจัดมาหยังแบบนี้ ของในพวกตู้พวกหยังมันหลายแรงโพดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอั่นสามีเป็นคนชอบไอ้อิหยังก็ ซื้อของมาหลายๆแล้วก็มาไว้มาไว้มาไว้แบบนี้เนาะไปอีกก็ซื้ออีกไปอีกก็ซื้ออีกไปอีกก็ซื้ออีกเนาะค่ะก็เลยว่าโอ้ย แต่คือว่านิสัยของคนยุโรปเนาะค่ะของฝรั่งนั่นแหละเนาะค่ะเว้าง่ายๆเขาชอบอ่าสโตของเนาะค่ะเนาะพอชอบซื้อของมาไว้หลายๆเพราะว่าสมัยก่อนมันมี สมัยก่อนมันมีสงครามสงหยังเนาะค่ะอ่าพวกสงครามสงหยังเนาะค่ะเวลามีสงครามบ่ได้ออกจากบ้านอิหยังแบบนี้เนาะค่ะมันก็มีหลายสาเหตุเนาะค่ะอาจแต่อ่านว่าเขาก็อาจจะติดในอ่า ในอิหยังล่ะเขา ในสายพันธุ์หรือว่า <laughs> ติดมาจากพ่อจากแม่สมัยก่อนเขาก็ได้เนาะค่ะเนาะติดต่อกันมาเรื่อยๆเขาก็เลย ก็ยังก็คือคือเก่าอยู่ไปข้างนอกก็ซื้อของมาตุนไว้ตุนไว้ตุนไว้พวกของแห้งของหยังแบบนี้เนาะค่ะ พวกของ เพราะว่าเวลามีปัญหาอิหยังมาแบบนี้เขาก็ยังมีอาหารในครัวเรือนอยู่เนาะค่ะก็นี่แหละนิสัยแฟนก็สิยังเป็นก็คือ คือคนสมัยก่อนอยู่เนาะค่ะยังตุนของไว้หลายอยู่ <laughs> จะว่าอันบางมื้ออันว่าอ่า มื้อใดไปมาก็ซื้อมาแต่แบบเดิมๆซื้อมาแต่แบบเดิมๆแล้วเนาะค่ะพวกของแห้งของหยังก็เลยว่า ซื้อมาเฮ็ดหยังหลายนี่แค่นี้ก็กินบ่หมดแล้วในเรือน <laughs> แนวเมืองไทยเราบ่บ่ค่อยได้ตุนของหลายคืออั่นเมืองนอกเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากก็ไปซื้อซื้อมากินสองสามมื้อก็ไปใหม่อันนี้บ่แม่นว่าบ่ไปได้ไปคือกันเนาะค่ะไปไปซื้อดุแต่ว่าของแห้งก็มาตุนไว้คักแน่ เบิ่งอันสิพาเบิ่งเนาะค่ะหลายแฮงในตู้หลายคักหลายแน่ <laughs> กิน อันว่ากินอยู่เป็นปีสองปีก็บ่หมดเนาะค่ะ <laughs> อันว่าจะเอาออกมาจัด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 ไว้ใหม่เนาะค่ะเนาะของมันหลายแฮงโพดมันเพราะว่าบางเทื่อ อันก็ว่างว่างว่างไว้บ่บ่เรียบร้อยเนาะค่ะเพราะว่าเราบ่มีเวลานำเนาะค่ะ ถึงเราสิบ่มีลูกถึงอันสิบ่มีลูกเนาะค่ะกับสามีฝรั่ง แต่ว่างานบ้านหลายหลายเด้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ผู้ใดเป็นเมียฝรั่งสิฮู้เนาะค่ะ <laughs> ถึงสิบ่มีลูกเธอก็มีหน้าที่มีงานบ้านมีหยังหลายคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาแต่จะ จนว่าฮอดอันเฮาพักผ่อนแล้วเนาะค่ะมันก็มีกระจุกกระจิกอันนั้นอันนี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะอยู่เรื่อยเนาะค่ะ <laughs> ก็เฮาบ่รู้สิเฮ็ดหยังเนาะค่ะเฮาอยู่เรือนเราก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเบิ่งอันสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะ <laughs> เด้อ บัดนี้อันก็สิทยอยเนาะค่ะ ทยอยเก็บเข้าตู้เนาะค่ะให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย พอดีคุณสามีเพิ่นเป็นคนอิตาลีเนาะค่ะเนาะเลามักกินพวกไอ้ พาสต้าพวกหยังแบบนี้เนาะพวกพาสต้าพวกสปาเกตตีแบบนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ถุงละกิโลเนาะค่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ มาเด้อผู้ใดอยากได้พาสต้ามาเอาไปกินซอยกันเด้อเนาะค่ะ อือ แล้วก็เอิ้นหยังพาสต้าหรือมาการโรนีก็อันก็บ่รู้ดอก หลายคักหลายแน่โพดนั่นนะ ใครอยากได้แวะมาเอาเด้อค่ะเด้อผู้ใดผ่านมาทางนี้เด้อหลายค่ะโคตร ไง สมมติว่าเราเปิดถุงหนึ่งนี่ เพื่อเราสิกินหมดก็สี่สี่ห้ารอบพุ่นจั่งค่อยสิกินหมดเนาะค่ะโลหนึ่ง ซื้อมาอย่างหลายแท้พี่ใหญ่เอ้ย <laughs> จมอีกแล้วเนาะค่ะจมจม จมในคุณสามี อันนี้ของอันนี้ของบิวบิโอเนาะค่ะเนาะซื้อจากคอปอยู่ซื้ออยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะตอนนี้ ของแบบว่าออร์แกนิกเนาะค่ะ นี่ไง นี่จะถุงละโลเนาะค่ะเนาะอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโล เก้าโลแล้วนี่ค่ะ ดีบ่ทันหมดอีกยังบ่หลายในพวกน้อยๆนี่แน่ เดี๋ยวอันเมื่อเมืองไทยจะเอาไปจักสามถุงนี่ดอก เอาไป ให้ได้คนอยู่บ้านเพิ่นกิน เก้าโล อันนี้ก็เป็นพวกน้อยๆลงมาอีกเนาะค่ะ มีหลายใส่ใส่น้อยใส่ใหญ่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถุงน้อยๆจังสิถุงละห้าร้อยกรัม ห้าร้อยกรัม แต่อันก็สิพยายามจัดเรียงให้มันดีนะเนาะค่ะเนาะ ว่า อันวางไว้ข้างล่างหมดเลยดีกว่า หลายหลายหลายคักหลายแน่ อันที่เปิดแล้วนี่เนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นม้วนๆนะคะ จักเขาเอิ้นอิหยังอันเอิ้นบ่ถูกดอก ซื้อมาจากอิตาลี ห้าร้อยกรัมเหมือนกันตัวนี้ เรียงไปอันนี้ก็สิเป็นน้อยๆลงมาอีก นี่เส้นพาสต้าเนาะค่ะเนาะ พาสต้าค่ะเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นแผ่นลาซานญ่าอหย่างนะเขาเอิ้นแบบแผ่นแห้งเนาะค่ะ แหมพอเลี้ยงเข้าไปแล้วนะ เลี้ยงเข้าไปแล้วก็ให้แน่อยู่ไปก่อนแต่ก่อน บ่มีเวลาเนาะค่ะแล่นหน้าแล่นหลังเขาโพดบ่ได้อยู่เฮือนพ่อเถื่อ มีแต่แนวมีแต่สร้างไปเอาโลดแต่ยุ่งหลายเรื่อง นี่พวกเป็นมุสลิมเนาะค่ะเนาะ มุสลิมุสลิ นี่ก็เป็นมุสลิ นี่ก็เป็นมุสลิคือกันนะคะ อืม อันนี้เขามันเป็นเขาหรืออิหยังอันบ่ฮู้กันเอิ้นบ่ถูก หาแนวปิดก่อน สิละเนาะค่ะบางบางเทื่อก็เหงาเลยเนาะเวลาบ่ได้ออกไป ข้างนอกข้างหยังเนาะค่ะอยู่เรือนผู้เดียว บางเทื่อก็เหงา เมียฝรั่งบางเทื่อก็ต้องทนความเหงาได้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากเป็นเมียฝรั่ง อันนี้เขาก็เอิ้นอิหยังอันกระปุกอันนี้สำหรับซุปเนาะค่ะเนาะนิดหน่อย นี่ อันนี้เป็นนานๆเนาะค่ะ นี่เป็นกล้วยกล้วยกล้วยอบเนยเนาะค่ะเนาะจากเมืองไทยเนาะค่ะนี่ ซื้อมาตั้งแต่พุ่นน่ะตั้งแต่ไปร้านเอเชียรอบที่แล้วบ่ทันได้เปิดกินอยู่ แต่ข้าวเกรียบนะเปิดกินแล้วเนาะค่ะเนาะข้าวเกรียบอันนั้น ข้าวเกรียบห่อน้ำตาล อันนี้ก็แซ่บแซ่บไปนี่คล้ายๆกับขนมปังกรอบๆอะเนาะค่ะแล้วเขาก็ เฮ็ดนั่นใส่ เฮ็ดซอสเฮ็ดหยังใส่ไอ้ซอสโตมาโต้อิหยังแบบนี้ใส่เนาะค่ะแซ่บ แต่เขาเอิ้นหยังอันบ่ฮู้ดอก ฮู้แต่กิน <laughs> นี่เนาะ อ่า ตู้สต็อกพาสต้าสปาเกตตี้ มีข้าวปุ้นแห้งอันเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิตำมะฮุ่งอยู่เนาะค่ะ ตำมะฮุ่งกินกับข้าวปุ้น แซ่บ มามา มามา มาม่าเป็นอาหารด่วนเวลาเฮา เวลาเฮาหิวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็น แบบว่าเฮามาเอามาเฮ็ดซุปเนาะค่ะ เขาเอิ้นหยังอันก็บ่รู้คือกันแหละ บ่ค่อยรู้ว่าเขาเอิ้นอิหยัง <laughs> สามีพา สามีพาเฮ็ดกินอันก็เฮ็ดกินเนาะค่ะ <laughs> บางเทื่อเพิ่นก็บอกนะว่าเขาเอิ้นหยังแต่ว่าอันบ่รู้ บ่ได้รู้หยังหรอก หลายอีหลี เออ คันอันไปอยู่เมืองไทยอันกินแต่ข้าวนั่นแหละบ่กินอันบ่ <laughs> โดนๆอันสิกินอยู่เทื่อนึงเนาะเป็นอันพวกพาสต้าพวกสปาเกตตีเนาะค่ะ เมืองไทยบ่อึดแนวกินเนาะกับข้าวหลายมีแต่แนวแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะอยู่อีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ เฮ้ยหลายคักหลายแน่บ่อยากสิเว้า ต้มผักเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ ป่นปลาป่นหยังโอ้ยบ่อึดแต่แนวกินอยู่บ้านเฮาเนาะ อยู่นี่บ่สิกินเนี่ยอาหาร อาหารบ้านเฮาแต่ละเทื่อก็โอ้ยแพงแพง แต่มันก็มันก็ต้องกินนะเนาะเพราะว่าเฮา เฮาต้องกินอาหารบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะมันแพงก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ กินแหน่บางเทื่อบ่แม่นว่าบ่กินเลยอันนี้แผ่นโรตีเนาะค่ะโรตี โอ๊ยเขาเอิ้นอิหยังดอกอันบ่รู้ดอก เว้าไปทั่ว แผ่นอิหยังล่ะนะ อันนี้อันสิเอาทิ้งเนาะค่ะเพราะว่า เพิ่นคือสิบ่กินนั่นแหละอิหยังบ่กินก็เอาทิ้งไปบ่ต้องเก็บไว้ มันเปลืองเนื้อที่ <laughs> เนี่ย เรียบร้อย โอ้ยบักถั่วอันสิมาแซ่บ ของแซ่บของแซ่บ นี่ มันมีพื้นที่แน่น้อยๆแล้วบัดนี้ น่ะแล้วล่ะ อาจจะมีเวลาก็ได้จัดแน่น้อยๆเนาะค่ะเนาะมันบ่มีเวลานั่นติบางเทื่อเนาะ อันนี้ก็ใส่นี่ไว้ นี่ เอาเบิ่งแหน่นั่นเห็นบ่แล้วหมดล่ะแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็อาจจะมีเวลาเนาะค่ะได้จัดหมดล่ะเฮือนซ่านแต่ยามใดเราบ่มีเวลาเราก็บ่มีเวลาจัดเนาะค่ะ เมื่ออันนี้หน้าตานี่เสร็จแล้ว อันนี้ในนี่มันกะกระจงกระแจงเนี่ยเนาะค่ะเพราะว่า มันเป็นของที่เปิดแล้วเนาะค่ะนะเอาไว้แต่อันนั้นเวลาเราสิกินเทลังไปเนี่ยแต่ว่าเราก็ปิดปิดไว้ นี่ข้างล่าง เอาแต่พาสต้าเนาะค่ะเนาะ เก้าโลสิบสิบโลสิบเอ็ดสิบสองโลทั้งหมดเนาะค่ะเฉพาะพาสต้า หลายคักหลายแน่เนาะค่ะ เรียบร้อยไปงานหนึ่งเนาะค่ะสองหนึ่งเนาะค่ะ นั่งอันนั่งอยู่ในผืนเนาะค่ะเพราะว่านั่งจัดของมันง่ายดีเนาะค่ะเนาะ คนไทยเฮา เวลานั่งกะนั่งง่ายเนาะค่ะ <laughs> บ่ได้เรื่องมากเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะสองหนึ่งเนาะ <laughs> วันนี้อันก็มีแค่นี้ละเนาะค่ะเนาะอันอันอยู่บ้านเนาะค่ะบ่ได้ออกไปไสมื้อนี้จังใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจอันโดยตลอดมาเนาะค่ะเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขุสุคนค่ะขอบคุณค่ะพบกันวิดีโอหน้าค่ะ รักษาสุขภาพค่ะ